เคยซื้อของมาแล้วเสียเลยไหมฮะ ข้อนี้เกี่ยวกับการที่ผู้ชายคนหนึ่งซื้อนาฬิกามาแล้วเจ๊งเลย ใน choice เนี่ยมีคำว่า despite how regarding แล้วก็ because เฉลยเร็วๆก่อนตอบเป็นข้อ D dog because นะฮะ เดี๋ยวมาดูทีละตัวกันว่าใช้ยังไงกันแน่ ใครเรียน TOEIC Go ไปแล้วถือว่าเป็นการทบทวนนะ despite แปลว่าแม้ว่า มันถือว่าเป็น preposition นะฮะ ดังนั้นมันจะตามด้วยคำนาม ตามด้วยคำนาม ตามด้วยคำนาม เช่นบอกว่า despite the heavy rain heavy rain ถือว่าเป็นกลุ่มคำนาม แม้ว่าจะมีฝนตกหนักนะ แต่พวกเขาเนี่ยก็ยังคงจัดงานอีเวนต์นอกสถานที่ไม่ต้องมีหลังคาให้คนที่ไปกินเนี่ยเปียกปอนกันไปหมดเลยจากข้าวผัดกลายเป็นข้าวต้มอะไรเงี้ย despite แปลว่าแม้ว่า ตามด้วยคำนาม ตามด้วยคำนาม ไม่เหมือน although นะ ถ้าเป็น although แปลว่าแม้ว่าเหมือนกันก็จริง แต่มันจะตามด้วยประโยคฮะ ตามด้วย subject กับ verb แท้ หรือตามด้วยประโยคนั่นเอง แต่ขอไม่พูดถึงเพราะไม่ได้อยู่ใน choice เนอะถัดไปครับคือคำว่า how หลายคนจะรู้จักดี มันแปลว่าอย่างไรหรือแค่ไหนก็ได้ มักจะวางไว้ต้นประโยค วางไว้ต้นประโยค ไม่ว่าจะเป็นประโยคหลักหรือประโยคย่อยนะ ถ้าประโยคหลักส่วนใหญ่จะรู้จัก เช่นประโยคว่า how are you เป็นยังไงบ้างเงี้ย อันนี้ครูเบิร์ตยกตัวอย่างเป็นประโยคย่อยๆ มาให้แล้วกัน ในที่นี้เป็น noun clause ใครไม่รู้จักไม่เป็นไรนะ จำแค่ความหมายไปก่อน เช่น she was amazed at how quickly he managed to finish the project ผู้หญิงคนนี้เขารู้สึกประหลาดใจมาก เมื่อรู้ว่าผู้ชายคนนี้เขาสามารถทำโปรเจกต์เสร็จได้เร็วแค่ไหน how แปลว่าแค่ไหนได้ ถัดไปครับ regarding จำดีๆ ออกสอบแน่นอน แปลว่าเกี่ยวกับหรือ about นั่นเอง regarding เท่ากับ about regarding เท่ากับ about I have a few questions regarding the new policy ฉันน่ะยกมือสูงมากนะครับในรูปเห็นไหมนะครับ ฉันยกมือสูงมาก เพราะฉันมีคำถามเกี่ยวกับ regarding เกี่ยวกับนโยบายใหม่ค่ะ ที่คุณเนี่ยพูดถึงที่ที่ประชุมค่ะ นโยบายใหม่ที่ลดลดเงินเดือนเนี่ยดิฉันไม่เห็นด้วยเลยนะคะ regarding เกี่ยวกับ ถัดไปครับ because แปลว่าเพราะว่าคำนี้จะเป็นคำเชื่อมประโยค ปกติแล้วจะอยู่หน้า subject กับ verb แท้ อยู่หน้าประโยค subject verb แท้ เช่นเราบอกว่า he decided to stay home because he wasn't feeling well เขาตัดสินใจที่จะนอนอยู่บ้านนะแก ดูป่วยหนักมากนะฮะ เพราะว่าเขารู้สึกไม่ค่อยดีว่ะ อาการแย่ๆ มันตามด้วย subject กับ verb แท้ คือ wasn't feeling เป็น verb แท้นะฮะ well อันนี้เป็น adverb นะ ทวนอีกหนึ่งรอบเนาะข้อนี้อาจจะต้องแปลด้วย แล้วก็ใช้ grammar ในการตัด choice ด้วยคำแรกคือ despite ตามด้วยคำนาม how จำความหมายไปแล้วก็จำว่ามักจะอยู่ต้นประโยค ถัดไปคือ regarding เป็น prepo เหมือนกันเหมือนกับ despite จะตามด้วยคำนามเช่นกันฮะ regarding ตามด้วยคำนาม regarding ตามด้วยคำนาม มีความหมายเหมือน about และคำสุดท้ายคือ because ตามด้วยประโยค because ตามด้วยประโยค regarding ตามด้วยคำนาม how อยู่ต้นประโยค despite ตามด้วยคำนามนะ มาดูโจทย์ของเรากัน สมมติเรายังไม่เห็นคำตอบแล้วกันเนาะนะครับ โจทย์ของเราเนี่ยหลังช่องว่าง มันเป็นคำว่า the watch he bought นักเรียนเริ่มงงแล้ว he bought มายังไง แจ้งนิดนึงนะครับว่า he bought ตรงเนี้ยเป็นส่วนขยายที่เรียกว่า adjective clause ใครไม่รู้จักไม่เป็นไร จะไม่ง่ายครับว่ามันเป็นประโยคที่ขยายคำนามข้างหน้ามัน ถือว่าเป็นส่วนขยายอย่างหนึ่ง จริงๆ หน้า he นะมันมี that นะ จริงๆ มันมี that ด้วย that he bought that he bought that he bought แต่เขาละ that ออกไป ไม่มีผลอะไร ถ้าเป็นส่วนขยายตัดทิ้งไปชั่วคราวได้ แสดงว่าจริงๆ แล้วหลังช่องว่างมี subject คือ the watch แล้วก็มี verb แท้คือ stopped working ตรงนี้มี verb แท้คือ stopped ตรงนี้ เป็นประโยคแน่นอน despite กับ regarding ผิดทันที เพราะมันด้วยเพราะมันต้องตามด้วยคำนามถูกไหม เหลือ how กับ because ลองแปลแล้วกัน เขาบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเคลมประกัน อะไรก็ไม่รู้เนาะนาฬิกาที่เขาซื้อไปเนี่ยมันมันเจ๊งอะ่ะมันมันไม่เดินอะ่ะหลังจากซื้อไปแค่ สอง วันเอง แสดงว่าเป็นเหตุเป็นผลกัน เคลมประกันเพราะว่านาฬิกามันเจ๊งครับ ตอบเป็นข้อ D dog because นาฬิกาอย่างไรเนี่ยประหลาดนะไม่เอา D dog ถูกแน่นอน มาดูศัพท์กันนะครับคำว่า warranty แปลว่าการรับประกันฮะ warranty การรับประกันคำว่า claimed หมายถึงการเคลมประกันนั่นเอง อันนี้คนไทยก็ใช้ทับศัพท์เนาะ แปลอีกหนึ่งรอบนะครับ คิดตามครูเบิร์ตให้ทัน เขาบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งเคลมประกัน เพราะว่านาฬิกาที่เขาซื้อมา มันหยุดเดินหลังจากที่ซื้อไป สอง วันเท่านั้น ฝากคำคมทิ้งท้ายครับ คำคมในวันนี้มีคำว่า มีคำว่าอะไรไหม มีคำว่า regarding ด้วยนะครับ เพราะคำนี้น่าสนใจแปลว่าเกี่ยวกับ เขาบอกว่า let no one's opinion sway sway แปลว่าทำให้โอนเอ็นฮะ sway ทำให้โอนเอ็น your self worth self worth แปลว่าการเห็นคุณค่าในตัวเอง especially regarding dreams only you can see อย่าให้ความเห็นของคนอื่นเนี่ยมาทำให้การเห็นคุณค่าของคุณเองเนี่ยมันไม่มั่นคงนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเกี่ยวกับความฝันที่มีแต่คุณเท่านั้นที่สามารถมองเห็นได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เขาชื่อว่าน้อง โอ้ครูเบิร์ตจำชื่อน้องเขาไม่ได้ เดี๋ยวขอแอบดูโพยนิดนึงได้ไหมว่าชื่อน้องที่เตรียมไว้อ๋อชื่อเจนน่านะครับ ขอไป ชื่อน้องเจนน่าเขาเป็นนักเต้น อยู่ในทีมเต้นทีมหนึ่ง ปรากฏเขามีไอเดียฮะเขาบอกเขาอยากเต้นไปพร้อมกับการสอนดาราศาสตร์ด้วย เพราะเขาชอบดูดวงดาวมาก เพื่อนๆในทีมเนี่ยก็หัวเราะบ้าเปล่า มันแปลกไปหรือเปล่าแล้วมันจะเต้นยังไง เป็นการสอนเกี่ยวกับดวงดาวไปด้วยเนี่ย เจนน่าก็ไม่ถกเถียงอะไร ก็แค่เก็บความฝันของตัวเองไว้ แต่เจนน่าไม่ sway นะฮะ ไม่รู้สึกโอนเอ็น เขายังเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นมันเหมาะกับเขาแล้วและเขาอยากทำ ปรากฏมีงานต้องไปโชว์ฮะ แต่ละคนเนี่ยต้องโชว์เต้นเดี่ยว เจนน่าเลยได้โอกาส เต้นไปพร้อมกับการสอนดาราศาสตร์ด้วย เจนน่าก็เต้นไปนะ แล้วก็มีฉากหลังเป็นเหมือนโปรเจคเตอร์ ฉายภาพการก่อกำเนิดกาแล็กซี ฉายภาพดวงดาวกลุ่มต่างๆ เจนน่าเต้นไปด้วย แล้วก็สื่อความในถึงการก่อกำเนิดของกาแล็กซี ถึงการรวมตัวของดวงดาว ถึงดวงดาวประเภทต่างๆไปด้วย มีอยู่ช่วงหนึ่งไฟดับ ปรากฏเจนน่าต้องเต้นเดี่ยวๆ แต่เจนน่ามีความตั้งใจสูงมาก ไม่เลิกการเต้นนะ เต้นไปเรื่อยๆ คนดูประทับใจในไอเดียอยู่แล้ว และยิ่งประทับใจในความตั้งใจไปอีก พอไฟติดนะ คนดูก็เฮเลย เจนน่าก็เต้นต่อ การแสดงของเจนน่าในครั้งนั้นเป็นที่ประทับใจของคนดูมากๆ เพราะรู้สึกถึงความสร้างสรรค์และความมุ่งมั่น ทำให้เจนน่าเนี่ยถูกติดต่อไปแสดงในงานต่างๆ มากมาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความคิดเห็นของคนอื่นเนี่ยฟังเอาไว้ได้ แต่อย่ามาทำให้เราสเว อย่าทำให้เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจในความฝันของตัวเอง รู้สึกไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเองเลย จงเชื่อมั่นฮะ ถึงแม้นักเรียนจะเคยได้คะแนน TOEIC กี่คะแนนก็ตาม อยากได้เพิ่มเป็น เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หรือ เก้าร้อยเก้าสิบ เต็ม บอกเลยว่าเป็นไปได้หมด ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองฮะ ฝึกฝนไปเรื่อยๆ แล้วคะแนนจะเพิ่มไปตามลำดับตามชั่วโมงบินที่นักเรียนบินได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ